สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาลุ้นหวยวันที่ 16 ตุลากันจ้ะ แม่มิลลาบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ สองสามงวดเนาะจ้ะ ถ้าบ่ลงก็คือเลขถืกนะจ้ะ เลขเข้านะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ความฝันก็มีแม่นๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าเลขสูตรแม่มิลลาก็ 50 50 เพราะว่าบ่ได้เชื่ออีหลีนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ที่ดวงเฮา ถ้าเฮาดวงมีน่ะ ถ้ามีดวงน่ะ มันค่อยสิถืกเนาะ กับเลขสูตร มันก็บ่แน่บ่นอน แต่เลขความฝันแม่มิลลา ฝันนี่เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ คือว่าแม่มิลลาเชื่อความฝันนะจ๊ะ เป็นพี่น้องฝันมา แม่มิลลาก็เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ ถ้าความฝัน งวดที่แล้ววันที่ 1 ตุลาเนาะจ้ะเนาะ ฝันว่าระเบิดลงบ้าน บ้านเลขที่ 683 เนาะจ้ะเนาะ 68 86 36 63 เพิ่นอั้น เพิ่นบ่อั้นแต่ 3883 แล้วจ้ะพี่น้อง ก็คือฝันงวดวันที่ 1 ตุลาเนาะ มันออกไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง มาลุ้นงวดวันที่ 16 ตุลากันต่อจ้ะ มาลุ้นความฝันพร้อม มาลุ้นแม่มิลลาไปเอาเลขคืนวันพระพร้อมพี่น้อง มาชมเลขสูตรกันก่อนจ้ะ พี่น้อง สูตรวันที่ 16 ตุลาก็เฮ็ดได้ประมาณนี้จ้ะ เฮ็ดได้หกโตเนาะจ้ะเนาะ หลักสิบมันซ้ำกัน แม่มิลลาก็สิเฮ็ดได้หกโต ก็สิประมาณนี้จ้ะ พี่น้องลุ้นเบิ่ง บ่ให้เชื่อ พี่น้องเอาไปเบิ่งว่าตรงกับเลขพี่น้องบ่ แม่มิลลาบ่ให้เชื่อเด้อจ้ะเด้อ แต่แม่มิลลาก็เสี่ยงดวงไปคือกัน เพราะว่าเฮามักซื้อจ้ะ นี่จ้ะจ้ะ เลขแม่มิลลางวดนี้ก็สิประมาณนี้จ้ะ ถ้าบ่เอาลงคลิปมันบ่เข้า ถ้าเอาลงตั้งแต่ครึ่งปีแรกนะจ๊ะเนาะ มันก็เข้ามาทุกงวดทุกงวดคือว่าล่ะจ้ะ แม่มิลลาบ่ได้ลงสองสามงวดประมาณนี้ ถ้าแม่มิลลาจำบ่ผิด แต่ว่าความฝันแม่มิลลาสิเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง พี่น้องฝันหยังเม้นความฝันพี่น้องไว้ เอาเม้นตัวเลขพี่น้องไว้ให้แม่มิลลาได้ลุ้นนำเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ เลขสูตรก็สิประมาณนี้จ้ะ ถ้าความฝันแม่มิลลาก็ฝันก็ได้เลข งวดวันที่ 16 ตุลาก็ฝันว่า เลขรถเนาะจ้ะเนาะ เลขรถแม่มิลลาก็ 1649 จ้ะ 1649 แม่มิลลาก็สิหมุนในตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่งวดที่แล้วก็ฝันว่าระเบิดลงบ้านเนาะจ้ะ ระเบิดลงบ้านกับบ้านเลขที่ 683 นี่ผ่านไปแล้ว ได้เว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มาชมมันหวยแม่มิลลาไปเอาคืนวันพระกันจ้ะ ต่อกันเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ ผู้ใดเห็นเลขหยังก็ได้ แต่ว่าแม่มิลลาบ่เก่ง แม่มิลลาย้านผีหลอกเนาะ คืนวันพระแม่มิลลาย้านผีหลอก แม่มิลลาก็ไปเฝ้า ตั้งกล้องโทรศัพท์ พี่น้อง ให้พี่น้องแข้งโทรศัพท์เบิ่งเอาเด้อ เพราะว่ามันสิบ่ชัด เพราะว่าแม่มิลล่าตั้งกล้องไกล เทิงย้านเทิงหมาเห่า มันมืดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องชมเบิ่งกันจ้ะ ลุ้นกัน บ่ให้เชื่อ แต่ว่าลุ้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาว่าได้ตัวใด เห็นตัวใดนะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเบิ่งต่อกันจ้ะ แม่มิลล่าสิต่อคลิปคืนวันพระไปเอาหวยของงวดวันที่ 16 ตุลากันจ้า ทุกคนเห็นเลขหยังจ้า คอมเมนต์บอกแม่มิลล่าแหน่เด้อ มื้อนี้วันพระใหญ่ แม่มิลล่ามาขออยู่ต้นกำเงินจ้ะ ว่านกำเงินเนาะ อยู่บ้านแม่มิลล่า ขอเจ้าที่ ว่างหั้นเจ้าที่ก็ให้เด้อจ้ะ เพิ่นเข้าฝันให้ งวดนี้ยายเลยมาขออยู่ต้นกำเงินเนาะ วันพระใหญ่พี่น้อง มาลุ้นกันจ้ะ วันที่ 16 ตุลา 64 เนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิมีบ่ พี่น้องเห็นเลขหยังคอมเมนต์มาเด้อจ้า